สวัสดีค่ะ เจ้ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดอีหยังมื้อนี้
เอาไฟคือดับ
ปลั๊กมันหลวม ปลั๊กหลวมเจ๊ เอานั่น ติดแล้ว ได้หยังกินแลงเจ๊มื้อนี้
โอ้ย มื้อนี้เจ๊สิย่างเนื้อหมูค่ะ
เจ๊จะย่างเนื้อหมู
ไฟไปแล้ว
ค่ะ
ไฟได้ละติดแม่ แม่หมู ละคร
สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็นโอ้
ค่ะ
คือได้เสื้อแฟชั่นใส่เถอะเนาะ
โอ้ย มื้อนี้ฮ้อน
จังได๋เจ๊ ฮ้อน
ฮ้อนเป็นจังได๋บุ ไวทองก็บ่จัก เป็นออกฮ้อนโตแม่บ่าวเฒ่า
เอาฮ้อนโต อากาศฮ้อน
บ่าวเฒ่าพันว่า เอ้ย มาถ่ายเจ๊ก่อน เอามันเอาพ่อถ่ายอยู่บ่ซั่นดอก ถามมันบ่าวเฒ่าอ่อนล่ะ
เออ มื้อนี้วันที่ 22
แม่น
พอดีเจ๊
คน คนนั้นก็ใส่อันนั้น
จะถามนะครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับ เป็นมื้อตลาดนัด
แม่น
นะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เออ แกเลยจะถามเจว่า เมื่อเช้านี้ได้ไปบ่ ไปขายลอตเตอรี่บ่
ไปค่ะ เข้าบ้านสักเกือบ 4 โมง
ครับ
ออกจากบ้านนี่ 3 โมงกว่า เออ บ่าวเฒ่าเพิ่นมาผู้เดียวเด้ แต่เพิ่นกะแบบว่าเพิ่นกะมาปกติของเพิ่น เพิ่นได้ออกอยู่องค์เดียว
ครับ
บ่ได้มาเป็นคู่เด้ องค์เดียว
งวดที่แล้วบ่เข้าเนาะของปู่เนาะ
บ่เข้า บ่เข้า
บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ถามให้เอฟซีคือเก่านะครับ
บ่เข้า
เพราะว่าเพิ่นจะมานะครับ ตลาดนัดทุกวันที่ 8 กับวันที่ 22
แม่นจ้ะ แม่น
เจเราจะไปลงตลาดอยู่บ้านพี่น้องนะครับ
แม่น
ตอนเช้า
แม่น
เออ
แม่น
เพิ่นมาอยู่ติ
มาอยู่ค่ะ มากะแบบสวยพุ้นล่ะ สิเป็นเพิ่นสันแล้วเพิ่นจังออก ออกวัดจังซี่แหมบ่าวเฒ่า เจ๊ก็ซ้อมๆอยู่ว่า โอ้ย มาบ่น้อ ก็มาคือเก่า ค่ะ เพิ่นก็เป็นแบบว่าปกติเพิ่นก็ออกจังซี่ล่ะ คันเพิ่นบ่ออกเพิ่นสิบอกเจ๊ล่วงหน้าว่า เออ บ่ได้ออกมาเด้อ จังซั่น เพิ่นสิเว้าอยู่แต่ละงวด แต่เพิ่นออกมาเด้บ่าวเฒ่า
มาอยู่ ปู่มาอยู่ เอา ถ้าปู่มาก็จังรอถาม เมนูหยังล่ะเจ๊มื้อนี้
โอ้ย เจ๊สิย่างหมูนั่นเด้ เฮ็ดไว้ล่ะนี่ ย่างคอหมูย่าง
คอหมูย่างนี่แหละพี่น้อง
ข้าวหมูย่าง
บ้านนี้กินหมูดีนะครับท่านผู้ชม กินหมูดี
เอ้ย ก็เป็นปกติละค่ะ
เอา ตอนมื้อนี้ไปข้างนอกเบิดมื้อบ่
มื้อนี้ไปเบิดมื้อ
ไปธุระเบิดมื้อ
ไปธุระเบิดมื้อทางอุดรพุ้นล่ะ
เจ๊ไปอุดร
ว่าแต่เข้าบ้าน
มื้ออื่นบ่าวเฒ่าจังจะไปมื้ออื่น
บ่
ครับ มื้ออื่นบ่าวเฒ่าจะไปอุดรพี่น้อง
โอ้
นะครับผม จะไปธุระ
ธุระอีก
ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่นำพี่น้อง 091 ไปล่า
เออ สิไปนำฮอดอุดร
ไปหาฮอดอุดรพี่น้องมาเนี่ย
บ่ถ้ามันมีมันหลายเด้ มันให้ตัวเลือกเยอะ
เออ
แม่น แม่น ตัวเลือกเยอะ
บ่าวเฒ่า จะเดินทางไปอุดรท่านผู้ชมนะครับ ไป เซ็นทรัลอุดร
โอ้
นะ ว่าจะไป
หาตัวเลือกเพิ่น
พอดีจะไปเฮ็ดไอ้พาสปอร์ต
พี่น้อง โอ้ย บ่าวเฒ่าคือพัฒนาแท้เหรอ
อ้าว นะครับ เตรียมพร้อมนี่พี่น้อง
มาถ้าได้ไปแม่นบ่
ถูกรางวัลที่ 1 ปุ๊บบิน
บ่ต้องไปเฮ็ดยากติ
<laughs> หาได้บินพี่น้องนะ ไปเฮ็ดเตรียมไว้ท่านผู้ชม
แม่น
นะครับผม
แม่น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 
นะครับ ก็เลยไปเฮ็ดพาสปอร์ต ไปเฮ็ดพาสปอร์ต
โอ้ย เจ๊นี่ เตรียมไว้ บ่มีโอกาสได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตดอก จักสิไปเฮ็ดหยัง จักสิไปไสแหม เออ ตื่นมากะตลาดบ้าน ตลาดบ้านจังซี่ ตลาดนัดก็อยู่โดนแน่จังซี่
ก็เลยหาเวลา ส่วนมากบ่าวเฒ่าจะบ่ค่อยว่างดอกพี่น้องนะครับ มื้ออื่นก็จะนั่นแน่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าบ่เห็นลงคลิปแน่ก็คือเดินทางไปอุดร
ไปเฮ็ดพาสปอร์ต
ไปเฮ็ดพาสปอร์ตท่านผู้ชมนะครับ
เจ๊อยากมีโมเมนต์นี่อยู่ดิ
ก็จะไปหา
ถ้าถืกลอตเตอรี่คือกัน
ไปหาลอตเตอรี่พร้อมเจ
จ้า
บ่าวเฒ่าอยากได้ 091 ไหมพี่น้อง
โอ้
ก็เลยจะไปทางอุดร
เพราะว่าแถวเฮามันบ่มีเลยเด้ เพราะว่าไปซุมื้อ
นำเจมื้อคืนนี่ได้อยู่ดิ ใบหนึ่ง
ใบเดียว
ใบเดียว ได้ใบเดียวพี่น้อง
ใบเดียว
แต่ว่า 9119 นี่เอานำเจหมดมื้อคืนนี่
ทางอุดร
แล้วก็ 9559 ก็เอานำเจหมด แล้วก็ 9779
ค่ะ
นะครับ แต่ว่า 091 ได้แค่ใบเดียว
ค่ะ แม่น
มื้อคืน 89 ก็เอานำเจอยู่ห้าใบ แต่ว่า 98 บ่ได้เอา
บ่กลับ
เออ เอา
บ่กลับ
บาดไปมื้อเช้าขายหมดบ่
บ่มีคนเอา มีแต่คนถามหาอันแบบบ่าวเฒ่าแหม
เอา เขาจะหาแต่คือบ่าวเฒ่า
เออ
เอา
อันตกกลับมันยังเจ้าก็เอาให้แน่บ่ ข่อยจะเอาแบบนั้นว่าซั่น
<laughs>
จักแปลว่าหยัง
เออ
บอกไผเอาก็บ่มีไผเอา บ่ได้ขายเลยดิ ตกกลับบ่าวเฒ่า
เอา ตกกลับก็มีแต่ 98 ได้ล่ะ
ก็นั่นล่ะ บอกเขาเจ้าเอาอย่างยังง่ายอยู่ว่าเจ๊ตั๋วไปเบิ่งแหม บ่มีไผเอาเลย
นะครับ งวดนี้บ่าวเฒ่าก็จะนี่แหละครับ เน้นชุด 91 เอา เดี๋ยวถามก่อน ลืมตัวละ ปู่ว่าจังได ปู่มา ปู่ว่าจังได
แบบเก่าแบบเดิม บ่าวเฒ่า
สาม
ก็มีชุดสามตัว มาสองชุด
สามตัวสองหาง
สองหาง แล้วก็สองตัวสี่คู่
สองตัวสี่คู่
แม่น
สามตัวตัวใดเจ๊
150
150
ค่ะ กับ
บะ คือมาถืกใจบ่าวเฒ่า เอาแต่ว่า 50 มื้อนี้มีคนเอาบ่ลอตเตอรี่ เอาติ เอาท่านผู้ชม
มันคือบ่เป็นอีหยัง บ่มีคนเอา
เออ 150 กับหยัง
150 กับ 231 บ่าวเฒ่า
231
ค่ะ
สามตัวมี 150 กับ 231
แม่น
ปู่บอกเจบ่ว่าให้เน้น ให้เน้น
เพิ่นบอกอยู่นี่บ่าวเฒ่า
เออ
ขอเน้นที่ 231 แต่ว่าบัดนี้เจ๊ก็เลยว่า โอ้ย
มีบ่ได้เพิ่นบ่เลยเจ
อย่าให้ลูกหลานบาปเถาะปู่ซะเนาะ
เออ
บ่าวเฒ่าเหมาหมดแต่มื้อคืนนี่แล้วสาม โอ้ย บ่แม่น เว้าผิดมีคนเหมา
บ่แม่น
มีคนเหมา บ่แม่นบ่าวเฒ่า
เพราะว่ามื้อวานบ่าวเฒ่ากับเบิ่งนำเจอยู่เจว่า
บ่มีบ่แม่นบ่าวเฒ่า มีคนเหมาเจแล้ว
เออ คนสั่งเจไปแล้ว
คนสั่งเจไปแล้ว
บ่าวเฒ่าก็บ่ได้มื้อคืนนี่
ค่ะ
ปู่ก็บ่ได้
ค่ะ
สองตัวเลยเจ
20
20
29
20 29
95 และก็ 93
20
มีตัวเน้นอยู่เด้
29 95 93 สองตัวเพิ่นเน้นตัวใดมาเจ๊
แม่น เพิ่นเน้น 29 กับ 95 แม่บ่าว
29 กับ 95
เออ เน้นแค่สองคู่นี่แหละที่เจ๊จำได้นี่คือ 29 กับ 95
พุ่นพี่น้องเพิ่นจดไปอยู่พุ่น
เออ
<laughs> เพิ่นย่าน
ย่านลืม
บ่าวเฒ่าบอกเพิ่นว่าจดมาไว้เด้อเด้อเจ๊
แม่น
เออ อย่าสั่น
แต่ว่าก็จำได้เป็นบางครั้ง ความจำมันมาแบบ ถามว่าก็รั่วเลย
เพราะว่ามื้อหนึ่งลูกค้ามาหลายเนาะ ลอตเตอรี่เนาะเอาแมงไม้พี่น้อง
แม่น ก็มี 20 29 95 93 แต่เพิ่นเน้นแค่สองชุด
เน้นหางใดเจ๊
29 กับ 95 บ่ค่ะ
29 กับ 95
โตหาง อีเขาเอิ้นหางบ่
เออ สามตัว
231
231
จ้ะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาสามตัวมี 150 231 สามตัวเพิ่นเน้น 231 นะครับ แล้วก็สองตัว 2
29
20 29
แม่น
93 95 เอาเดี๋ยวบ่
เน้นที่ด้วยดีบ่าวเฒ่า เน้นดิ เน้น 29 กับ 95 จ้ะ
29 กับ 95
จ้ะ ตัวเน้นมีสองชุด
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ จะได้ย่างบ่เบิ่งไฟแก
ได้ย่างค่ะ ได้ย่าง กำลังสวยงามค่ะ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนพี่น้อง
ไม่ต้องกลัว อยู่กับเจ๊น่ะ
ชมแคปหน้าจอนะครับ ปู่ให้เจ๊มานะครับ 1 กันยายน 2567 นะครับ จะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ลงให้ FC แฟนคลับทั้งช่องคือเก่านะครับ สามตัว 150 กับ 231 นะเจ๊เนาะ
ค่ะ
เน้นที่ 231 ปู่กับบ่ได้พี่น้อง 31 มันตรงกับเลขนายกคนที่ 31 นะครับผม สองตัว 20 29 93 95 สองตัวจะมีสี่คู่นะครับ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ห้าชุดสามตัวนี่ผู้ใดมักสองตัวตัดเอา เพิ่นย้ำเจมาว่า 29 กับ 95
แม่นค่ะ แต่ว่าเจ๊ก็คิดอยู่ โอ๊ย เลขบ่เข้าบ่าวเฒ่าเอาอยู่บ่ บ่าวเฒ่าเลยว่า ถ้าปู่มาก็เอามาโลดเจ๊ ว่าซั่น เจ๊ก็เกรงใจเนาะ
ถ้าเห็น
มันบ่เข้า ถ้าเห็น
บอกเจว่าถ้าเจอปู่ ถ้าปู่มาถาม
แม่น บ่าวเฒ่าสั่งไว้
ก็ลงให้คือเก่าพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ เผื่อเทื่อมันเข้า เผื่อเทื่อมันเข้าของเพิ่น
แม่น
เออ
บัดนี้เจ๊ก็เลยว่า เออ พอดีปู่มาพอดี ก็เลยตรงกับที่แรกเว้าก่อนที่ท่านละไปอันตลาดนัด เจ๊ว่า เออ คันมันบ่เข้า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาอยู่บ่ บ่าวเฒ่าเลยว่า ถ้าเห็นปู่ก็เอามาโลดเจ๊ ว่าซั่น จักเจียเพิ่นมาบ่าว
นึ่งข้าวเย็นมาเจมาเนี่ย
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น สุภาษิตผู้เฒ่า แต่น้อยๆ เคยได้ยินผู้เฒ่าเว้าดิเจ
เอ็นใหญ่
กินข้าวเย็นเอ็นใหญ่เด้อว่าซั่น
มันก็
กินข้าวเย็นจักเอ็นใหญ่
สองสามคนหนึ่งเนาะ มาขึ้นน่ะ บ่าวเฒ่าก็ว่ากินตอนเช้า เจ๊ก็ไปฝอยหม่องใดก็กินหม่องนั้นล่ะ
เอาเห็ดเฮาเด้เจ๊ ผู้ใดเอาไป ผู้ใดเอาไปก็
แม่หมูเอาไปแจกไผบุนี่ เจ๊บ่กล้า
แม่หมูบ่
ค่ะ
แม่หมูเพิ่นเอาไปแกงบ่พี่น้อง
เจ๊บ่กล้า
เนาะ
เอาไปแจกซุ่มคุมนั่นเพิ่นกิน แม่ดาเพิ่นก็กินเด้ เออ เพิ่นกินหลายคนอยู่
ทั้งคุมบ้านแม่หมูเขา โอ๊ย เอฟซีก็ว่ากินได้นะครับ มันก็กินได้นั่นแหละพี่น้อง
แต่ว่าเจ๊ว่ามันใหญ่โพด ก็เลยว่าบ่าวเฒ่าอนาคตเฮายังไกลกันดอก
เจ๊เล่าบอกไอ้มื้อนั้นพี่น้อง ขนาดเห็ดปวกมื้อนั้น ขนาดเห็ดปวกแท้ๆ มากก็ยังมีแต่คนกินก็ยังระแวงอยู่ท่านผู้ชม
แม่น
เออ
เออ ส่วนที่อันใหญ่เบ้อเร่อบาดนั้นเจ๊ยังบ่นั่นแล้ว แม่หมูเล่าก็ยังบ่กินเนาะมื้อนั้นเนาะ
เจ๊เล่าก็ระแวงพี่น้อง
ระแวง เห็นในโทรทัศน์
เออ เห็นข่าวว่ากินเห็ดพิษกะระแวง
โอ้ย อย่าถืออย่าซ่าเด้อ ใส่มือนี่ล่ะ
เออ เอาเขาก็ใส่มือนี่แหละเจ๊
เออ บัดนี้ว่าเจ๊ใส่แม่นบ้านนอกคัก มึงดูใส่เสื้อกับบ่สุภาพ นี่บ่าวถามว่าเอาโลด เอาโลดแหม
<laughs>
มื้อใดก็ให้แต่เป็นจังซี่ เจ๊ก็เกรงใจ
เอฟซีเจ๊ เขาเจ้าข้างขาให้เจ๊ใส่เสื้อไอ้
พ่วงนี่บ่
เออ เสื้อพ่วง พี่น้อง โอ๊ย เสื้อไอ้
พ่วงกับห้างผู้ให้
เขาเรียกว่าหยังเจ๊ เสื้อบักกะแลงบ้านเฮา
บักกะแลงบ้านเฮาล่ะ
เสื้อผู้เฒ่าใส่
เจ๊ก็อายเนาะ บ่าวถามว่าเอาโลด เอาโลด เอาก็เอาตัว
เอาครับ จะไปเปลี่ยนหยังเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมาเห็นเจ๊บ่าวเฒ่าก็เลยจับกล้องเลย เอาเจ๊
นี่ล่ะซีนยังสิละของแท้ล่ะนี่
<laughs> บ่ได้เติม บ่ได้แต่งพี่น้อง นี่แหละ
นี่ของแท้ชีวิตจริงเจ๊จังสิล่ะ แต่ละบางลางมื้อก็บอกว่าให้ไปใส่เสื้อดีๆ ก่อน
จังพุ้นละ เตาไฟท่านนี่ขึ้นอยู่ ท่านได้ลงเตาง่ายดอกพี่น้อง
เจ๊จะไปอุ่นข้าวก่อน
เจ๊แล้วจะตำบักหุ่งพร้อมกับผักกระเฉดผักกระถินบ้านเฮานี่
แม่น
แม่หมูก็เลือกเอาแต่แก่ๆ มาพี่น้อง อันอ่อนๆ กับบักหลาย
แม่หมูนะครับ จะเป็นคนเอาคืนบ่
<laughs> เอาแคปหน้าจอนะครับ ปู่ให้เจ๊มานะครับ สามตัว 150 นะครับ 231 เน้นที่ 231 นะครับ สองตัว 20 29 93 95 เน้นนี่ได้อพี่น้องเด้อ 29 95 แค่นี้
ค่ะ
นะครับผม ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่
แค่นั้น
ปู่มามื้อเช้าก็บ่ได้ เพราะว่าแผงเจ๊ 31 บ่มี
แม่นค่ะ
95 นี่ก็บ่มี เพราะว่าบ่าวเฒ่าแล้ว แล้วจะได้แต่ 29 บ่เจ๊
แม่น
ได้แต่ 29
ก็ได้แต่ 29
เอา เดี๋ยวคลิปหน้าจะมากินข้าวนำกันท่านผู้ชม <laughs> เอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าฟ้าวเบื่อกัน
ขอบคุณค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
หาตลอด